สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้ที่ต้องบอกว่าใหญ่ติดอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้พาคุณมาดูเรื่องของการ รักโลก มีวิธีการอย่างไรบ้างในการพึ่งพาตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียง หรือจะเป็นวิสาหกิจชุมชน ที่จะพาคุณมารู้ถึงวิธีการทำเงินจากธรรมชาติ โดยวันนี้เราอยู่กับท่านดรบุญฟ้าครับ ที่จะพามาเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ ที่น่าสนใจสวัสดีครับท่านดรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องขออนุญาตให้ท่านพาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้นะครับ เราต้องบอกด้วยว่าสถานที่แห่งนี้อยู่ที่ไหนชื่ออะไร เชิญครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะก็วันนี้ถือว่า เอ่อเราได้มาเยี่ยมชมธรรมชาติ ซึ่งถือว่าเหนือธรรมชาตินะคะ เพราะว่าที่แห่งนี้นี่เป็นพื้นที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ไร่
อืม
คือ ศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ป่าดงใหญ่วังอ้อ
ครับ
บ้านวังอ้อตำบลหัวดอนอำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ในส่วนนี้ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้หลายๆอย่างที่อยู่ในจุดเดียวกัน
ครับ
ไม่ว่าจะด้านคุณธรรม ด้านของธรรมชาติ ด้านของการรักโลก และสำคัญก็คือด้านการ ปลูกฝังเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ บ่มเพาะตรงนี้
ครับ
ได้เยอะมากต่อปีเนี่ยสองหมื่นสามหมื่นคน
อืม
โดยมีท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วชิโรภาสนะคะท่านเป็นทั้งผู้อำนวยการ
ครับ
ท่านเป็นทั้งเจ้าอาวาส เพราะว่าตอนนี้ที่แห่งนี้เป็นวัดป่ามหาธีราจารย์นะคะ
ครับ
แล้วก็ท่านยังเป็นที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทย ซึ่งได้ท่านได้ให้ความเมตตากับกับหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กร วันนี้ก็ขอแนะนำโรงเรียนบ้านวังอ้อยอดสังวิทยา เราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กๆนะคะ ต้องบอกว่าเล็กจริงๆ มีเด็กแค่ห้าสิบเอ็ดคน คุณครูมีห้าท่านทั้งคุณครูที่เป็นจิตอาสาด้วย
ครับ
คุณครูประจำการด้วย สิ่งสำคัญของโรงเรียนเราก็คือเรื่องของอการทำอย่างไรให้โรงเรียนเป็นเหมือนบ้าน
ครับ
อันนี้อันนี้คือเป็นแนวคิดเรานะคะ
น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นหลักสูตรการพัฒนาเด็กของเราเนี่ย เราจะทำยังไงให้เด็กเขามีความสุข อันอันดับหนึ่งต้องมีความสุขมาก่อน
ครับ
สองเด็กต้องมีคุณธรรม นั่นก็คือเด็กดี สาม ความเก่งในตัวเด็กมันจะมาเองอ่าซึ่งวันนี้อ่าเราได้มาที่ณจุดนี้ เนื่องจากว่าที่โรงเรียนบ้านวังอ้อเราเนี่ยถือเป็นเป็นหนึ่งในพลังบวร
ครับ
อยู่นี่เราจะมีการขับเคลื่อนแบบแบบบวรนะคะก็คือบ้าน
อืม
วัด โรงเรียนและราชการ เราจะอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันมาตลอดนะคะอ่าซึ่งในส่วนของโรงเรียนเราเนี่ย
อืม
เราจะใช้ที่แห่งนี้เป็นเหมือนห้องเรียนมีชีวิตให้กับเด็ก
ครับ
วันนี้เด็กๆได้มาเรียนเรื่องของการทำจานใบไม้รักโลก
อืม
เดี๋ยวตรงนี้เราจะพาไปชม แต่อยากให้รู้ก่อนว่า เอ๊ะทำไม มันเกี่ยวอะไรกับเด็ก
ครับ
ทำไมจะต้องมาเรียนจานใบไม้ทำไมต้องมาเรียนคำว่ารักโลก
ครับ
เพราะว่าการปลูกฝังอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องเริ่มจากจากตัวเด็ก
อืม
แล้วก็เหมือนที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านได้สอนเรานะถือว่าท่านสอนท่านสั่งเราว่าเราต้องปลูกป่าในใจคน
ครับ
การที่จะปลูกป่าในใจคนให้เกิดความยั่งยืนตลอดไปก็คืออยู่ที่ตัวเด็กอ่าซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่แล้วที่นี่เราเป็นเด็กประถมทั้งนั้นนะคะ
ครับ
ปหนึ่งถึงปหกเพราะฉะนั้นเรามาบ่มเพาะเขาตั้งแต่ตอนนี้อ่าซึ่งเรามีความคาดหวังนะคะว่าเมื่อทุกที่มันเป็นห้องเรียนให้เขาได้เรียนรู้
ครับ
เราก็มีความเชื่อมั่นนะคะว่าเด็กของเราเนี่ยพอออกจากโรงเรียนบ้านวังอ้อไปแล้วเนี่ยจะสามารถที่จะดำรงชีวิตได้สามารถที่จะช่วยเหลือสังคมได้สามารถที่จะช่วยดูแลพ่อแม่ได้อันนี้คือความหวังของโรงเรียนที่มีต่อเด็กๆนะคะ
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราก็จะเห็นบรรยากาศนะคะว่าการเรียนเนี่ยถ้าเด็กเรียนแต่ในห้องสี่เหลี่ยมอ่าอันนี้บอกตรงนะคะว่าเราเป็นฝ่ายการศึกษาเด็กก็จะได้เฉพาะเรื่องของวิชาการ
วิชาการ ครับ
แต่เรื่องของทักษะอาชีพไม่ได้
อืม
ทักษะชีวิตไม่เกิด
ครับ
อ่าเด็กจะไม่สามารถที่จะทำงานเป็นอ่าเวลาพ่อแม่บอกก็ไม่อยากทำ
อืม
ซึ่งเรากำลังเจอปัญหาใช่ไหมคะ
ครับ ๆ คือไม่ใช่เฉพาะที่นี่
อ่า
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศทั่วโลกอ่าเราจะเจอเหตุการณ์เดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นการที่โรงเรียนเราซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนชายแดนนะคะ
ครับ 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 ครับ
ชายแดนติดระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอเขื่องในแล้วก็เป็นโรงเรียนที่ถือว่าไกลไกลนะไกลจากเขตพื้นที่ซึ่งทางโรงเรียนของเราเนี่ยถือว่าโชคดีที่ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งท่านดรถาวรภูมิรัตน์ท่านส่งเสริมสนับสนุนให้ที่นี่น้อมนำนะคะพระราโชบายของรัชกาลที่สิบมาลองทำดูแล้วก็ทำให้มันเป็นต้นแบบซึ่งเราก็ได้รับรางวัลคือเรื่องของนวัตกรรมนะคะและก็สำคัญเลยที่นี่เราก็ได้เกี่ยวกับผลงานที่เกิดนะคะก็คือจากที่เราทำมาเนาะ
อืม ครับ ครับ ครับ
เด็กๆคุณครูเนี่ยเราจะยึดมั่นเรื่องของโรงเรียนสีเขียวโรงเรียนอะไรที่ทำให้เกิดเป็นเขาเรียกว่าการพัฒนาแบบองค์รวมนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เราก็คงเยี่ยมชมเดี๋ยวตอนนี้เราจะได้ไปเยี่ยมชมวันนี้เป็นฐานฐานเดียวนะคะแต่ถ้าอยากชมหลายๆฐานต้องเข้าไปชมในโรงเรียนนะคะเรามีอีกเยอะโรงเรียนเรามีสิบแปดฐาน
อา ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าภายนอกเราสามารถที่จะเรียนได้ทุกที่ถ้าเด็กและครูต้องการอันนี้คือแนวคิด
พูดแบบนี้ชักอยากจะเห็นแล้วล่ะครับ
ค่ะ
การเรียนรู้รูปแบบใหม่ที่สามารถพัฒนาคนเพื่อที่จะไปสร้างชาติได้ โดยเฉพาะเด็กๆเยาวชนที่ต้องเริ่มต้นตั้งแต่การพัฒนาตั้งแต่ประถมวัยในช่วงนี้เลยแหละครับคุณผู้ชมครับ เราจะพาคุณไปดูวิธีการรักโลกอีกหนึ่งรูปแบบ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลากหลายวิธีมากๆครับ แต่นี่คือ เอ่อ การนำสิ่งที่เหลือใช้ สิ่งที่ถูกมองข้าม เอามาประดิษฐ์ เอามาใช้สอยในชีวิตประจำวัน แล้วก็สร้างรายได้ได้ด้วย ไปชมกันครับ
กาบหมากตัวนี้นะคะ เราจะต้องนำมาแช่น้ำก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกาบหมากยังมีความแข็ง แล้วก็ยังมีฝุ่นมีดินต่างๆ ที่มันเปื้อนยังสกปรกอยู่นะคะ ดังนั้นเราจะเอาไปทำเป็นภาชนะเลยเนี่ยไม่ได้ ดังนั้นเราจะต้องแช่น้ำเอาไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้ จากนั้นก็ใช้แปรงเนี่ยขัดสิ่งสกปรกต่างๆ ที่อยู่บนกาบหมากนี่ออกนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะ เพราะว่าทั้งสองด้านนี่สามารถนำไปทำจานได้จะพลิกด้านนี้หรือพลิกด้านนี้ทำจานก็ได้นะคะ ดังนั้นควรจะให้มันสะอาดทั้งสองด้าน เราก็จะแช่เอาไว้นะคะ เมื่อเราจับดูว่ามันเริ่มนิ่มแล้วเนี่ย เราก็จะเอาขึ้นมาแล้วก็เอาไปผึ่งไว้นะคะ เมื่อมันแห้งจึงจะเอาไปทำเป็นจานจากกาบหมากนะคะ
เอ่อภาชนะจากกาบหมากนะลูกๆนะอ่าดูนะขั้นตอนการทำนะอ่า คือการทำเนี่ย ก่อนอื่นเราจะต้องเปิดเครื่องเปิดเครื่องวอร์มเครื่องให้ได้อุณหภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศา นะพอพออุณหภูมิได้ที่แล้วเราก็จะทำการ อ่าอัดภาชนะอ่าด้วยการอ่าเราจะเอาคันโยกขึ้น คันโยกขึ้นนะ อ่าเสียงมันก็จะ โอเคเนี่ย ขณะที่รอทำปฏิกิริยาอยู่ รอเวลาให้มันครบหนึ่งนาที คือหกสิบวินาทีสัญญาณไฟมันจะมันจะเตือน สีเป็นสีแดงแล้วมันก็จะดัง พอมันดังปั๊บเราก็ค่อยเอาคันโยกลง ถ้ามันมีความชื้นมาก ใครคนแรกเข้ามา เอาเข้าไปอีกลูกเอาเข้าไปอีกเอาเข้าไปอีกเอออ่าอ่าคันโยกขึ้น อ๋อวาง
A ก็คือมันไม่มีตำหนิมีลายสวยงามอันนี้เป็น A นะ B คือลายสวย A เป็น A ได้ อันนี้ก็จะเป็น A
เนี่ยทำยัง
มุมนี้เป็น A
โรงเรียนของเรานะคะก็มีการจัดทำแหล่งเรียนรู้มากมายเลยค่ะภายในโรงเรียนนะคะ
ครับ
คือตอนนี้โรงเรียนมีฐานในโรงเรียนทั้งหมด สิบแปด ฐาน ซึ่งฐานพวกนี้ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่อยู่บริเวณในโรงเรียนทั้งหมดเลย
อืม
นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยโรงเรียนก็ยังมีแหล่งเรียนรู้ภายนอกห้องเรียนซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับบริเวณโรงเรียน
ครับ
พวกเราก็สามารถพานักเรียนมาเรียนได้อย่างง่ายๆ อย่างเช่นในวันนี้ค่ะก็ได้พานักเรียนมาเรียนรู้วิธีการทำจานนะคะ
อืม ครับ อืม
ที่วัดป่ามหาธีราจารย์ค่ะ
ครับ จุดประสงค์การพามาเรียนที่นี่ เพื่ออะไรครับ หลักๆแล้วน้องๆที่มาเรียนทำจานที่เนี่ยเขาจะได้ได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการทำจานในครั้งนี้
ค่ะก็ ย้อนกลับไปนะคะว่าถ้าเกิดนักเรียนเรียนที่โรงเรียนเนี่ยนักเรียนเขาจะได้รู้ส่วนมากคือจะเป็นของทฤษฎีรู้ว่านี่คือทรัพยากรธรรมชาติที่เราสามารถนำมาใช้ทำอะไรได้หลายอย่าง
อืม อือฮึ ครับ
ค่ะแต่เมื่อพามาที่แหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียนที่นี่ก็จะมีอุปกรณ์ที่ให้เขาได้ลงมือปฏิบัติจริง
ครับ
ได้ทำจริงเขาจะตระหนักได้ในตัวของเขาเองเลยค่ะว่า สิ่งนี้สามารถช่วยรักโลกได้ยังไงแล้วก็เขาสามารถลงมือปฏิบัติเองได้ด้วยด้วยตัวของเขาเอง
อืม ครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวความคิดนะครับที่สามารถสร้างแล้วก็ปลูกฝังให้กับน้องๆได้ว่าวัสดุเหลือใช้วัสดุทางธรรมชาติที่ไม่มีค่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยก็สามารถนำมาสร้างรายได้ได้เหมือนกันนะครับ